ไข่อ่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ซั่วไก่บ้าน นี่ ซั่วไก่บ้านใส่ผักแพว นี่ โอ้ พุ้นนะ มีแต่แนวคักๆ นี่ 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 มา บาด <laughs> บ่ได้น้อยนะพี่น้อง จักสิ ข้าว สงสัยข้าวเย็นอีกละ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ แซ่บ โอ้ คักคักคัก ฉีกมาเรียบร้อยครับ ผักกับผักแกล้มบ่มีนะครับพี่น้อง บ่มีแนวจิเอามากับปานใด โอ้ ไข่งามครับ พวงไข่ พวงไข่อ่อน ทางในครับ ลมพัดเย็นวีวี บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง ซั่วใส่กันกับเครื่องในเพิ่น เข้าท่า ไข่นี่ โอ้ คักคักคัก ใส่มะกอกพร้อมครับ ผมมักในกกปีกไก่นี่ ปลายปีกไก่นี่ สุดยอดพี่น้อง ยังบ่อันนั้นปานใดนะครับ แซ่บ แต่ว่าก็ยังกินได้บ่ฮ้วนปานใด เพราะว่าเป็นไข้พี่น้อง แล้วก็ไข้น่ะดีแล้ว เสียงหากะกลับมาได้หว่างมื้อสองมื้อนะครับ แต่ก็ยังมีเสมหะ ยังมีน้ำมูกนะครับ ก็เลยยังบ่ฮ้วนปานใดนะครับ กินได้ส่ำกินช่วงนี้ ขอโทษขออภัยนำพี่นำน้อง ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับ สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับ เบิดสู่คู่สู่คน นอนหลับกะให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นกะให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้อง แบมือกะให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายกะอย่าได้มาผ่านนะครับ ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน เจอกันกับบ่าวแดงคลิปหน้านะครับพี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ